สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อ และสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้ เป็นวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2567 นะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดี และก็เป็นวันพระใหญ่ เป็น วันพระ พระจันทร์เต็มดวงค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็จะมาทำคลิปพาเพื่อนๆ จุดธูป 16 ดอก กล่าวคำขออโหสิกรรมพร้อมกับอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตา จบ ไป ภายในบทเดียวเลยนะคะ วันนี้ถือเป็นโอกาสและฤกษ์ดีมากนะคะ วันพฤหัสบดีถือว่าเป็นวันครู ใครมีโอกาสคิตตี้จัง Channel อยาก ให้ลองทำตรงนี้นะคะ พิธีนี้ สามารถทำได้ ตลอดวัน จนกระทั่งไปถึงก่อนเที่ยงคืนเปลี่ยนวันใหม่นะคะ คำอโหสิกรรมนี้นะคะ เราจุดธูป 16 ดอก พร้อมน้ำ1แก้วนะคะ คลิปนี้ถือเป็นคลิปตัวอย่างที่คิตตี้จัง Channel นำมาทำให้ดูนะคะ พอเราจุดธูปแล้วเราก็ตั้งนะโม3จบเลยนะคะ แบบนี้นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมดีอันใด ที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่ข้าพเจ้าให้เราเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ของเราไปนะคะ ได้กระทำแล้ว ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีในปัจจุบันชาตินี้ก็ดี ในเวลานี้ก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ขอแผ่ให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีการกระทำ มีวิบากแห่งกรรม ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล มนุษย์1สวรรค์6ชั้น พรหม20ชั้น อบายภูมิ4บัดนี้ ข้าพเจ้าได้สร้างกองการกุศล มีการถวาย การใส่บาตรตอนเช้าเป็นต้น หรือเราทำความดีอะไรวันนี้ให้เราเอ่ยและกล่าวไปนะคะ เป็นผลทาน ผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอแผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้น จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไป เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยพาล ลุล่วงบ่วงมาร ในคติการ ปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ พุทธังอโหสิ ธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ ประกาเจระ ประสิทธิเม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับเอากุศล ผลบุญของข้าพเจ้า ให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ สาธุ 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 กล่าวแบบนี้นะคะ คำอโหสิกรรม อุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาครบจบในบทเดียว ด้วยการจุดธูปขอขมา 16 ดอก พร้อมน้ำเปล่า 1 แก้วนะคะ พอธูปดับหมดแล้วก็ให้เรากรวดน้ำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาทั้งหลายแหล่เหล่านี้นะคะ ลงดินไป แล้วถ้าหากใครไม่ทันสำหรับที่คิตตี้จัง Channel ได้กล่าวและเอ่ยทำคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคิตตี้จัง Channel จะลงเป็นคำพูดคำกล่าวไว้อย่างละเอียด ให้ถูกต้องชัดเจน ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ให้กดเข้าไปดูแล้วทำตามคลิปได้เลยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีมาก เป็นวันที่ 25 วันพฤหัสบดีวันพระใหญ่วันพระจันทร์เต็มดวง อยากให้เราหรือใครหลายๆคนได้มีโอกาสทำตรงนี้นะคะ เพราะคิตตี้จังเชื่อว่าใครหลายๆคน คงทำแต่งาน คงไม่ได้มีเวลาและโอกาสทำแบบนี้ การทำพิธีนี้สามารถเริ่มทำได้ตลอดวันตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนเที่ยงคืน ถึงเที่ยงคืนในวันนี้นะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ ในการขออโหสิกรรมและแผ่เมตตานี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ